มา ลองดู นะก็ตกปลาตกปลาอะไรไม่รู้ ตกปลาโดหรือตกปลาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาซุ่มดูตรงนี้ เผื่อปลาโดขึ้นเนาะ ไม่โดน ไม่เอ้าโดนเว้ยเฮ้ยโดนเว้ย โดนเฉย โดนเฉย เอ้ายิงตามโดนเฉย ยิงตามโดนเฉย หืม สองโลกว่า แต้มแรก
โอ้ว่าแล้วนึกว่าพานที่ไหน
อ่า
ทางนู้นเขาทางนู้นเขาตกนะ
ฮะ
ทางนู้นเขาตกนะ
<laughs> คนละส่วนกัน
ใหญ่ไหมนะดม
สองโลกว่าเองเมื่อกี้ตัวใหญ่
ทางนู้นเขาว่าได้ไปสองตัวเมื่อวาน
ใหญ่เลยดิ
ตกไก่
ฮะ
ไก่ ตก
อ่าอ่า นี่สองโลกว่า เสียดายตัวใหญ่ทีแรกไม่ ยิงตามแล้วก็ดีแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว โดนว่าไม่รู้ น้ำใจเอ้ย ไม่น่าจะโดน นี่หันมาเจอช้าไป ตัวขาวแงเลย เจอแล้วครับผมเจอแล้ว โดนหน่อย เจิดสายเจิด สายเจิด สายเจิด นี่ ลอยขึ้นพอดี นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง เอ้ยนี่ตัวหนึ่งนี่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 ไปนี่ตัวหนึ่ง นี่นี่ตัวหนึ่ง เฮ้ย เอาก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ก่อนเอาไว้ก่อนตัวแรก อืม กี้ยิงไม่โดน อ่ะติดเดี๋ยวอดอีก เดี๋ยวอดเดี๋ยวอด แม่ลอยอย่างนั้นพอดีโอ้โหแล้วอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ปจะมาก็มาพร้อมกันเนาะ มึงนี่ นี่ละป่ะ เจอแล้วหนึ่งตัวตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เอ้ย ว่าไม่ใหญ่ โอ้เอาเรื่องดีว่า นี่ฮะโอ้ย สวยงามครับ นี่ สวยงาม ช่อนหรือปลาโดวะ ปลาช่อน ตัวใหญ่ ปลาโดหรือปลา ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ ตัวนี้มันน่าจะใหญ่กว่าตัวละตัวตัวบนเนาะ ไป เอาหลุด หลุดจนได้ขาด โอ้ย มันเป็นยังไงวะยิงปลาช่อนนี่ขาดตลอดวะ ผมยิงปลาช่อนไม่ค่อยจะได้ตัวนานๆจะได้ตัวที ขาดตลอดเลย ไม่รู้เป็นยังไง มาก่อนเข้าบ้านครับ แวะ หลายที่แล้วตรงไหนก็ไม่เจอ ตรงไหนตรงไหนก็ไม่เจอไปวิทน้ำมั้งอะ ก่อนเข้าบ้านเอาแวะตรงนี้สักอีกสักทีหนึ่ง อืม อืม โดนว่าไม่รู้ แต่มันน่าจะโดนนะ นั่นไง มันน่าจะโดน มันน่าจะโดน ตัวไม่ใหญ่ครับ สองตัวไม่ใหญ่ เฮ้ยปลาช่อนนี่วะ เฮ้ยช่อนเว้ยช่อนเว้ย เฮ้ยปลาช่อนต้องซ้ำแล้ว ไม่ได้แล้วอย่างนี้ ปลาช่อนนี่วะ โว้ยนึกว่าปลาโด เอาหัวเนาะยิงหัวดีกว่า อืม หัวดีกว่า เออ ชัวร์ปราบ ป๊อด เฮ้ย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  ลงได้ไหมเนี่ยโอ้โหดึงลงไปเลยเว้ย เออเออ เออ ป๊อดผมนึกว่าปลาโด โอ้ย ลากมา ลากมาโอ้โห บัลเลอร์ เกือบสองโล สองโลแล้วมั้งเนี่ย เอาไหนอ่ะ นี่ฮะโอ้โห สองโล ป๊าเกือบไป ฮะ อีกหนึ่งแต้มครับสามแต้มครับวันนี้ โอ้เนอะขึ้นน้ำบานเลย นี่ปลาโด เดี๋ยวผมจะขยับไปตรงนู้นดีกว่า กล้องผมไม่ไหวแล้วครับตากแดดนาน ร้อนเออเลอร์ไปแล้ว เมื่อกี้กำลังตีดติดเลยปลาโดขึ้นจิบเลยไม่ได้ยิงเลย เลยนั่งหลบก่อน เดี๋ยวเผื่อจะขึ้นใหม่ เดี๋ยวถ้ามันดับมันอะไรยังไงก็คงจะต้องพอนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะยืนเฝ้าสักแป๊บนึงแต่ปลาโดเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่า เมื่อกี้ขึ้นจิบเลย เสียงกล้องยังติดติดติดเลยแม่ เลยไม่ได้ยิงมันครับปล่อยมันก่อน ก็สามแต้มครับ ปลาโดปลานิลแล้วก็ปลาช่อนนะ ถ้ามันดับยังไงก็คงจะต้อง เอาไว้เท่านี้ครับ สามตัว แต่เดี๋ยวจะยืนเฝ้าสักแป๊บนึงก่อนก่อนเข้าบ้าน